คืออยากได้กระเป๋ามาก สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า นี่ก็เป็นคาสิโนนะคะ กลางคืนสวยมากเปิดไฟอ่ะ นู่นร้านหลุยส์วิตตอง ตอนกลางคืนจะสวยเนาะเชอรี่เนาะ คาสิโนนะคะเมื่อเช้ามาแล้ว ยืนอยู่กลางลมฝน สวยอ่ะ ดูดิ ให้ดู ที่รัก พาดูบ้าน สวยๆนะคะ คือชอบมากอะ นี่เป็นทะเลนะคะ เรามาอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อเช้ามาแล้ว นี่ก็มาอีกรอบหนึ่ง คือเปลี่ยนชุดเรามาใหม่นะคะ มีพวกน้ำหอม มาทานอาหารกันนะคะ คือชอบโต๊ะมากเลยอะ ดูดิ โต๊ะกลมๆอะ จะมากินอาหารนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีพวกดารา ก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็มารอนะคะ
Vous auriez dîner?
Oui, s'il vous plaît.
Vous n'avez pas réservé?
เหรอ เขาเป็นกระเทย พาชมบรรยากาศนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง กินข้าวบรรยากาศนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศ ลูกกับวิลเลียม
เอาก็อยู่เฉยๆดิ
1 2
เออสองสาม Arrête de bouger. Remets ta tête.
ใช่ไหม เราก็มากินเนื้ออีกแล้ว
ไม่ดูกิน เลือดมันจะไหลแล้ว
ไม่ต้องเท เธอไม่ต้องเทเอ็มเอ็น
เอาโทร
อิ่มแล้วนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศ เดี๋ยวเราก็มาชิมของหวานต่อนะคะ ไปกินด้วยกันไหม ฮะ ไปกินไหม
เปรี้ยวไม่เอา
มันจะเป็นรสแบบเปรี้ยวๆ
เปรี้ยว Je demande par quelle heure déjà 10 heures.
อร่อยมาก ค่ะ เราก็จะกลับแล้ว อิ่มแล้วนะคะ นี่นะคะ พาชมบรรยากาศนะคะ ก็จะนั่งข้างนอกก็ได้ นี่ นั่งข้างนอกก็ได้นะคะ พาชมบรรยากาศนะคะ เฮ้ยโรแมนติกอะ คือห้องน้ำยังหรูเลยนะ ดู ห้องน้ำนะคะ ได้เปิดหน้ากากแล้วเนี่ย คือกลางคืนสวยมากอ่ะ ดูรูนดิ เห็นรูนไหม ออกจากคาสิโน <laughs> หมดตูด สวยค่ะ โรงแรม Deauvillefrance นอนอาบแดดชิลๆค่ะ